สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาเทรดทองคำนะครับ Time Frame ห้า นาที M ห้า เนาะเป็นการเทรดทองคำนะครับ ก็คือระบบเทรดวันนี้เนี่ยเป็นระบบเทรดพื้นฐานนะครับ แต่ว่านำไปใช้ได้จริง ก็คือตัวเนี้ยเป็น อี เอ็ม เอ ตัวเนี้ยเป็น MACD นะครับ เดี๋ยวจะพาไปลง อี เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ที่เราใช้วันนี้ก็เป็น อี เอ็ม เอ ค่าปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ที่เราใช้นะก็คือเข้าไปตรง Indicator นะครับ ก็คือตรงเนี้ยเหลืองๆเนี่ยตรง Navigator เข้ามาตรง Trend นะครับ ก็ดับเบิลคลิก Moving Average ค่าแรกก็คือห้านะครับกำหนดเป็นสีแดงตัวที่สองค่าแปดกำหนดเป็นสีเหลืองนะครับตัวที่สามค่าสิบสามขอกำหนดเป็นสีฟ้าก็แล้วกันนะครับเห็นเนาะต่อมาอีกเส้นหนึ่ง moving average double click เส้นห้าสิบตัวนี้กำหนดเป็นสีขาวแล้วกันนะครับตัวนี้คือเส้นห้าสิบกำหนดเป็นสีขาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ในโหมด oscillator ก็คือตัว MACD ดับเบิลคลิกนะครับ ค่าพื้นฐานเลย เราจะเปลี่ยนเฉพาะตัว main เนี่ยเป็น ห้า ตัวเส้นตัวนี้จะเป็นจุดปรับจุดปกติครับ แล้วก็เส้นประมาณ สอง กดโอเคเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วจะลงเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ อยู่ในโหมด Trend ก็คือ moving average คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกนะ คลิกซ้ายค้างไว้ตรงนี้เลย แล้วลากลงมา ลากลงมาตรง MACD ด้านล่างนะครับ แล้วก็ปล่อย ตัวนี้ period ตัวนี้เป็น ห้า นะครับ apply to close เป็น first selector data สีขาวเป็นสีเหลือง แล้วกดโอเค อ่ะ มันจะได้อย่างนี้เนาะนะครับ โอเค ได้อย่างนี้แล้วเนาะ ทีนี้ระบบการเทรดเนี่ย ตัวนี้ไม่ยาก เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ตัวนี้จะเทรดตามเทรนนะครับ เทรดตามเทรนยังไง วิธีการเทรดตามเทรนดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเส้น moving average เส้นน้อยค่าน้อยเนี่ยอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ อันนี้เส้น ห้าสิบ เส้นขาว เส้นน้อยๆห้าแปดสิบสามอยู่ด้านบน อันนี้เน้น buy แล้วมาดูด้านล่างนะครับ ถ้า histogram MACD อยู่ด้านบน เลเวลศูนย์นะครับ ให้เน้น buy ถ้า histogram อยู่ด้านล่าง ให้เน้น sell โอเคไหมครับ เงื่อนไขมีแค่นี้ให้นิดเดียว ทีนี้เรา มาดูการเทรดนะครับ ถ้าจะเทรด buy นะครับ ขออนุญาตดูตรงนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆจะเทรด buy ถ้าเพื่อนๆจะเทรด buy เนี่ย เราให้ ซูมเข้าไปนิดนึง ขออภัยเนาะ ถ้าจะเทรด buy เราก็หา ตัว เส้น moving average นะครับ ค่าน้อยๆเนี่ย ให้มัน อยู่เหนือ เส้น ห้าสิบ ก็คือจะประมาณเส้นเนี่ย ตรงนี้ไปนี้นะครับ จริงๆเราจะไม่เห็นหรอกช่วงเนี้ย นะครับ สมมุติ สมมุติ ผมจะเทรด buy นะครับ ผมจะรอให้เส้น moving average สามเส้นเนี่ย เหนือเส้น level ห้าสิบ สีขาวนี้ก่อน พอมันขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมาปุ๊บ มาพักตัว แล้วก็ขึ้นไปอีกอ่ะ จุดตรงนี้แหละครับ พอมันขึ้นมามันพักตัวแล้วมันจะไปตรงนี้ มันจะเป็นจุดเข้าของเรา จุดเข้ายังไงเพื่อนๆดูนะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จุดเข้าก็คือ เมื่อมันขึ้นมาเหนือเส้นเลเวลห้าสิบ แล้วมันพักตัวแล้วมันจะไปต่อ เราเนี่ยหาจังหวะ หนึ่ง มาดูเส้น moving average ตัดกันยังไงนะครับสามเส้นเรียงกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนาะ แล้วมันขึ้นมาตัด เลเวลห้าสิบตรงนี้ แล้วมันมาพักตัวแล้วตรงนี้ ทีนี้ เรามาดูองค์ประกอบอย่างหนึ่งคือรูปแบบ pattern กลับตัว ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้ เป็น ตัวหัวค้อนน่าจะเป็น hammer นะครับ แล้วก็มีแท่งใหญ่ๆตรงนี้ เนื้อเทียนแน่นปึกเลย นะครับ เป็นสัญญาณบอกว่ามันจะ buy นะครับ เพราะฉะนั้น เราเลือกได้เลยว่าจะเข้าตรงนี้ นะครับ stop loss ตรงนี้ ถ้าเลือกด้านบนเราเหมือนเลือกด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยต้องดูว่า MACD เนี่ย เหนือเลเวลศูนย์ไหม อันนี้ด้านล่างเนี่ยได้ นะครับ แล้วก็ เอาเส้นสีเหลืองเนี่ย moving average ห้าเนี่ยให้มันตัดกับเส้นสีแดง มันตัดตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะนั้นด้านล่างเนี่ย ถ้าเส้นแดงเหลืองตัดกันเนี่ยถือว่าใช้ได้ตั้งแต่ตรงนี้ แต่เรายังไม่เทรดเพราะว่ามันยังไม่ข้ามเส้น ห้าสิบ ลงมานะครับ มันมาตรงนี้ องค์ประกอบครบ มีแท่งเทียนตัวนี้ แล้วเรามีแท่งเต็มตัวนี้ แล้วเราเข้าตรงนี้ โอเคไหมครับ พอเราเข้าตรงนี้เนี่ยปั๊บ เราจะออกตรงไหน เพื่อนดูนะ การออกเนี่ยเราสามารถใช้ Fibo ในการวัดได้ นะครับ เทรด time frame ห้านาทีเทรดสั้นๆเนาะ โดยทั่วไปเนี่ย การออกเนี่ยจะมีออกอยู่สองเลเวลก็คือเลเวลนี้ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด กับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ จะออกสองเลเวลนี้ยังไงดูง่ายๆดูการเรียงเส้นของ moving average ห้าแปดสิบสาม ถ้ามันยังเรียงกันอยู่ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ออกเลเวลตรงนี้นะครับโอเคไหมฮะ ผมขออนุญาตลบออก เข้าตรงนี้ กลาง Fibo มันถึงตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เราก็จะได้กำไรตรงนี้พอดีนะครับ คือถ้ามันเส้นมันเรียงกันมาเนี่ยจนถึงตรงนี้เราก็ออกตรง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อันนี้คือเจอรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวได้ตรงนี้ ถามว่าได้กี่จุด นะครับจากตรงนี้ไปหาตรงนี้ ได้มัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จุด อันนี้คือการเทรด buy สมมุติว่ามันมีการเทรด buy เหนือเส้นอีกแล้วเห็นไหมครับ เมื่อกี้เรา เราเข้าตรงไหนเราเข้าตรงนี้เนาะ เมื่อกี้เราเข้าตรงนี้จุดเนี้ย ขออภัยด้วยนะครับจุดเนี้ย แล้วมาออกจุดนี้ ทีนี้ การเข้า buy รอบสองพอมันขึ้นมานะครับตอนนี้มันมาพักตัวปุ๊บอ่า มันมาพักตัว เราจะเข้า buy ตรงนี้เลยไหม อ่ามันเป็นหัวค้อนตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย ห้ามเข้า เพราะอะไรครับ ดูนะครับตรงนี้มันเป็นหัวค้อน ผมบอกว่ามันอยู่ใน trend buy นะฮะ ตรงนี้ห้ามเข้าเพราะอะไรครับ มาดูด้านล่าง มันเหนือเลเวลศูนย์ก็จริงแต่ เส้น MACD กับเส้น moving average สีเหลืองสีแดงตัดกันตรงนี้เห็นไหมครับมันตัดกันตรงนี้บริเวณโซนนี้ เพราะนั้นมันมีแรงมันลง ถึงมันเกิดแท่งเทียนกลับตัวมันจะเป็น buy ก็ตามเราจะยังไม่เข้าในโซนนี้ โอเคไหมครับอ่าทีนี้จะเข้าโซนไหน ตรงนี้น่าสน แล้วก็กลับขึ้นมานะครับ ถ้าให้เลือกเราดูด้านล่างนะครับ moving average กับเส้น MACD line ตัดกันตรงนี้ นะครับ จะประมาณตรงไหนดูนะถ้า cursor ดูจะประมาณแท่งนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านล่าง MACD line เนี่ย แท่งปิด แท่ง histogram เนี่ยตรงเนี้ย ปลายปิดอยู่ตรงนี้ อยู่เหนือเส้นสีเหลืองแล้วก็เส้นสีแดง อันนี้ใช้ได้ ด้านบนคือแท่งนี้ถ้าเราจะเข้าเข้าตรงนี้มือใหม่เนาะ stop loss ตรงนี้ ถ้าออก กลาง Fibo กลางยังไงนะครับ จากตัวนี้ มาถึงตัวนี้เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถึงตรงไหน นะครับ ถึงตรงนี้ นะครับ ถามว่าออกก็ยัง ยังไม่ออกนะครับ เพราะอะไรครับ ดูเส้น moving average มันยังกลาง สาม เส้นอยู่เลย พอมันกลางห่างๆกันเนี่ย พึงรำลึกเสมอว่ามันจะไปต่อ นะครับ มันจะไปต่อถึงไหนมาดูโซนเนี่ย พอมันมาถึงสองร้อยหกสิบแปดใช่ไหมครับ มันมีการ ทำแท่งเทียนคู่เนี่ย แล้วก็แท่งเทียนสองแท่งเนี่ยต่ำลง เพราะนั้น ออกได้แล้ว นะครับ ออกตรงไหนออกตรงนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีการออกตาม Fibo ดูเส้น moving average มันด้วย ถ้ามันกลาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ยังไม่ออก นะครับ จนกว่ามันจะมีการตีบเข้าบริเวณโซนนี้ แล้วก็แสดงรูปแบบแท่งเทียนกลับตัว สอง ตัวนี้ นะครับ อันนี้คือรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวยังไงไปดูรูปแบบแท่งเทียน เพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆเข้า โซนนี้ นะครับ แล้วก็ไปออกตรงนี้ ก็จะได้อีกประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุด อันนี้การเทรด buy เนาะ ทีนี้มาดูการเทรด sell เทรด sell ไม่ยาก นะครับ อันแรกเลยรอ สาม เส้นนี้อยู่ใต้เส้น moving average ห้าสิบ พอเขาลงมาแล้วปั๊บ รอ การไปชนเส้นด้านบนเลเวลห้าสิบ แล้วก็พักลงมา โอเคไหมครับอ่า มันชนเส้นตรงไหนครับ ชนตรงนี้ แล้วก็เกิดอะไรครับ แท่งเทียนกลับตัวแท่งนี้ ค้อนกลับหัว นะครับ แท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ แล้วสามตัวนี้ ถ้าเกิดแท่งเทียนแท่งหนึ่งก็ปิดตัวลง สามตัวนี้เป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัว โอเคไหมครับ พอเห็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวโซนนี้แล้วเนี่ย นะครับ moving average มันตัดกันแต่ตรงนี้แล้วเนาะอ่า ตรงนี้แหละ ตรงนี้รูปแบบแท่งเทียนกลับตัว เราจะเลือกโซนนี้แหละ เข้าเราบนด้านล่าง แมค ดี เนี่ยอยู่ใต้ศูนย์ นะครับ อยู่ใต้ศูนย์ แต่ปัญหาคืออะไรครับ แต่ปัญหาคือว่าเออเส้น moving average สีเหลืองตรงนี้กับสีแดงมันตัดกันในแนวขึ้น เพราะฉะนั้นโซนนี้เทรดไม่ได้ นะครับ รอปั๊บมันพักแล้วก็มา โซนนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เหมือนกัน พอมาถึงโซนนี้ moving average มันกลาง แล้วก็มีแท่งเทียนสีแดง นะครับ ส่วนนี้เทรดได้ไหมเพื่อนๆดูนะ แท่งเทียนแท่งนี้ อ่ะ พอมาถึงแท่งนี้ ถึงจะเทรดได้ เทรดได้เพราะอะไรครับ มันดู MACD แท่งเนี้ย กับ moving average มันตัดกันพอดีปั๊บ เพราะฉะนั้นแท่งนี้เราเรียกเป็นแท่งเทรดอันนี้สำหรับมือใหม่นะมือเก่าค่อยว่ากันนะครับ เข้าโซนนี้ stop loss ตรงเนี้ยออกตรงไหนตรงนี้จะสั้นหน่อย นะครับตรงนี้จะสั้นออกประมาณสัก โซนเนี้ย นะครับ เพราะนั้นเข้าตรงนี้ออกโซนเนี้ย ประมาณพันกว่าจุด หรือไม่ก็กาง Fibo ดูได้นะครับกาง Fibo ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีแล้วก็ออกโซนเนี้ยสั้นๆนะครับ สำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งโลภมากเอาแบบเอาเน้นชัวร์ไว้ก่อน นะครับเน้นเน้นชัวร์ไว้ก่อน บางทีการชัวร์มันก็ดีกว่าการไม่ชัวร์ นะครับ อันนี้การเป็นการเทรด sell สำหรับมือใหม่ก็ มือเก่าๆหน่อยก็ไม่ยากเนาะ นะครับทีนี้ถ้าเป็นมือเก่าๆก็ทำยังไงกันถ้าระบบเนี้ย ก็ไม่ยากครับมาดูตรงนี้เลย เดี๋ยวผมตีไว้นะ มือเก่าๆหน่อยก็ขีดเส้น ตี trend line ถ้าขึ้นมาปั๊บ MACD ด้านล่างตัดกันอยู่ด้านบน buy นะครับ buy กาง Fibo หนึ่งร้อยหกสิบแปดหรืออะไรก็ตาม เนี่ยกางอย่างเงี้ยสมมติว่าตัวเนี้ยกางอย่างเงี้ย อ่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงแล้วใช่ไหมครับ ออกโซนเนี้ยกำไรไปแล้ว หรือไม่ ถ้าอยากรู้ว่ามันจะไปต่อกำไรกว้างๆคิดว่านะ เขาก็จะกาง Fibo จากโซนเนี้ย โซนล่าง อาจจะไปถึงโซนเนี้ย นะครับถ้ามีรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวก็ออกจากตรงนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ถ้าเป็นมือเก่าๆหน่อยก็ตีเงี้ยนะครับ ขออภัยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ หลุดเส้น trend line มีรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ แล้วก็ sell หลุดเส้น trend line sell เห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามีการ ตี trend line ขึ้นมาตี trend line ปั๊บ ทะลุ trend line เข้า buy แล้วก็ออกโซนนี้ คือง่ายๆแต่ว่ามันมันใช้ได้จริงตี trend line เห็นไหมครับ ทะลุ trend line เข้า sell แล้วก็ออกประมาณสักโซนเนี่ย กาง Fibo ลองดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะกาง Fibo มันจะถึงตรงไหน กางใกล้ๆ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเป๊ะส่วนนี้ ออก แต่ถ้าอยาก ได้ยาวหน่อย มือเก่าๆก็ลากมาอย่างนี้มา เห็นไหมครับ ไม่ถึงร้อย ก็ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก แต่ถ้ากางจากนี่มา ก็ หนึ่งร้อยหกสิบแปด พอดีนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าเป็นมือเก่าๆก็ทำหน่อย มือเก่าก็จะกางจาก ส่วนนี้กินใกล้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้ออก เห็นไหมครับ ส่วนนี้ออก แต่ถ้ายาวหน่อย ก็ลากมาตรงนี้ เปลี่ยนจุด อ่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้ชนเป๊ะ ยังไงก็นำไปปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆ อ่า มันสามารถปรับใช้ได้โดยเฉพาะ Fibonacci เนี่ย มันผมว่ามัน เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากเลย นะครับ ร่วมกับ MACD ครับวันนี้ก็ดึกแล้วขอฝากระบบนี้กับเพื่อนๆอย่าลืมนำไป backtest นะครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ